ให้เข้ามาปฏิบัติภารกิจสุดโหดโดยในภารกิจแรกคุณอ๊อฟและคุณรถเมย์จะต้องเดินช้อปปิ้งในห้างร้างแห่งนี้เพื่อสำรวจหาดวงวิญญาณ
ที่อยากให้ทั้งคู่นะครับคิดว่าห้างแห่งนี้ยังเปิดทำการอยู่นะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มภารกิจช้อปปิ้งกันครับ
ครับ เชิญครับที่รักเดินก่อนไหมครับ
อืมได้เลย
เออ
นะช้อปปิ้ง ซึ่ง
ฮะ
อืม
เออ
เออเออ
มีเสื้อฮะ น้องชอบไหมเอ่ย สวยไหม
อ๋อ
แล้วก็มีเครื่องประดับด้วย
ขอลุกขอลุก
นี่ก็ได้
อืม
เออเนี่ยถาบ
โอ้ย อ่ะ
อ่า
ตอนนี้ทั้งคู่กำลังสมมุติตัวเองเป็นคู่รักที่เข้ามาเดินซื้อของในห้างแห่งนี้นั่นเองครับ
อ๊อฟเหยียบไอ้ที่มันเป็นชั้นวางสักอย่างในข้างหน้าเห็นป่ะฮะ
ให้
ลองเหยียบขึ้นไปแล้วไปส่องดูไอ้ข้างบนเนี่ยที่เป็นรูๆมันมีอะไรไหม
เออ มันเป็นท่อแอร์ครับผมแล้วก็ โอ้ข้างในโล่งมากเลยครับ
อ๊อฟยังคงให้ความสนใจกับช่องข้างบนอยู่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรถเมย์คอยรอฟังคำสั่งจากพี่เก่งนะครับ
เมย์ครับเดินตรงไปให้สุดเลยฮะมันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับ ที่อยู่สุดทางเดินนะครับ
ทั้งคู่จะต้องแยกกันไปปฏิบัติภารกิจโดยคุณรถเมย์จะต้องเข้าไปสำรวจห้องหลอนห้องหนึ่งเพียงคนเดียว
เปิดประตูเข้าไปข้างในครับ ปิดประตูครับ
พี่ เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่
เสียงอะไรที่ว่าเดินเข้าไปดูครับเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูครับ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
เอาเสื้อวางไว้ตรงตรงโต๊ะข้างๆได้ครับลองคุยเหมือนกับมีคนอยู่ในห้องนะฮะ
สองชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับหยิบเงินไปจ่ายเขาดิฮะ
ระหว่างนี้พี่ถามอ๊อฟนิดนึงอ๊อฟตอนนี้อยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้างครับ
วูบวูบนิดๆครับ แล้วก็แบบเหงื่อออกเยอะเลยครับตอนนี้ แต่ว่าด้านบนนะครับก็ อุ้ย
นี่อะไรอ๊อฟ อ๊อฟ
เห็นเหมือนเป็นเงาครับพี่แต่ว่า
เอ่อขยายความว่าเงานิดนึงครับว่าลักษณะเงาเป็นยังไงครับ
เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นเงา มันเร็วมากเลยครับพี่ครับ
ตอนนี้คุณอ๊อฟก็สังเกตเห็นความผิดปกติบนช่องเพดานเหมือนที่คุณน้ำส้มเพิ่งสังเกตเห็นเช่นกันครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวออกไป สมทบกับทางพี่อ๊อฟครับ
เดี๋ยวให้ทั้งคู่เดินขึ้นไปที่บริเวณชั้นสามครับผม
เมื่อปฏิบัติภารกิจแรกสำเร็จแล้วต่อไปทั้งคู่จะต้องเดินทางขึ้นไปยังชั้นสองเพื่อปฏิบัติภารกิจสื่อสารกับดวงวิญญาณในห้องลองชุด
ทั้งคู่เดินไปหาห้องลองเสื้อให้เจอครับ
มืดกว่าเดิมอีกอะ
มาก
ห้องลองเสื้อ
โอ้ย
เอ่อเป็น เป็นกระถางธูปครับ
ธูปเทียน
โอเคครับผมรถเมย์ไปยืนตรงหน้าโต๊ะครับ
รถเมย์ยืนรอก่อนนะฮะเดี๋ยวภารกิจนี้เราจะแยกกันระหว่างรถเมย์กับอ๊อฟนะอ๊อฟไปกันที่ห้องที่อยู่ซ้ายมือครับ
เออ
ออฟ
ครับ
ปิดประตูก่อนฮะ ปิดเลยครับ อืมโอเคครับอ๊อฟอ๊อฟอยู่ตรงนั้นนะฮะนิ่งๆครับรถเมย์ครับ
ค่ะ
มุดใต้โต๊ะเข้าไปครับ เดี๋ยวระหว่างที่กำลังคลานเข้าไปนะครับพี่อยากให้รถเมย์พูดถึงเขานะฮะ ถ้าเขาอยู่บริเวณนี้นะครับให้มาจับแขนรถเมย์หรือมาจับขารถเมย์ก็ได้
ภารกิจนี้ถึงกับทำให้คุณรถเมย์ต้องคิดหนักเลยทีเดียวครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้ให้มาจับแขนมาจับขารถเมย์
โอเคครับรถเมย์ถือไฟฉายเข้าไปฮะไปห้องแต่งตัวห้องที่สองนะครับ รถเมย์ครับ
คะ
รถเมย์ลอง เอาผมเนี่ยมาปลกที่หน้าตัวเองฮะ
อืมขนลุกหมด
พูด ตามที่พี่พูดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พูดเสียงดังขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณอยู่ที่นี่ ออกมาให้หนูเห็น
ถ้าอยู่ที่นี่ออกมาให้หนูเห็น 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 ถ้าอยู่ที่นี่ออกมาให้หนูเห็น
เรียกเสียงดังขนาดนี้ท่าทางจะมีลุ้นได้เห็นวิญญาณจริงๆแน่นอนครับ
อ๊อฟครับลองมองลอดใต้หว่างขาดูดิครับ
ช่างเป็นภารกิจที่ท้าทายคุณอ๊อฟจริงๆครับเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับคำสั่งนี้
ออฟอยากเจอออฟอยากเห็นไหมเห็นหน่อย
ไฟฉายส่องไปกวาดไปเรื่อยๆกวาดไฟฉายไป
โอ้โห อ่า ทำไมไม่เห็นเลย ออกมา เร็วเร็ว จอไม่ออก ไม่เห็นเลยครับพี่
โอเคโอเค อ๊อฟไม่ไม่ได้โกรธพวกพี่นะ
เป็นการเรียกความกล้าโดยใช้เสียงเข้าข่มความกลัวนะครับต้องชื่นชมคุณอ๊อฟจริงๆที่สามารถปฏิบัติภารกิจนี้ได้
โอเคครับทั้งคู่ครับออกมาได้เลยครับ
ทั้งคู่ทำภารกิจเสร็จไปสองภารกิจแล้วเหลือภารกิจที่ท้าทายความกล้าเพียงภารกิจเดียวเท่านั้นที่รอพวกเขาอยู่
ภารกิจสุดท้ายนะครับเราจะไปกันที่จุดเกิดเหตุนะครับบริเวณชั้นสามนะ
ในภารกิจนี้ทั้งคู่จะต้องทำการรวบรวมชิ้นส่วนของหุ่นมาประกอบกันเพื่อเป็นสื่อแทนดวงวิญญาณครับ
มันจะมีประตูที่มี ผ้าสีเขียวผูกอยู่ครับเดินเข้าไปในห้องนั้นนะครับ
โอ้มัน
อืมเป็นโอ้โห
ทำไว้ในใน
โอ้ โห
เป็นรูปอะไร
โอ้โหอะไรครับเห็นอะไรฮะ
เห็นเป็นเงาคนครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงฮะ
เงาคนที่ว่าลักษณะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
ในห้องนั้นมันไม่มีใครนะ
เพียงแค่ยังไม่ได้เข้าห้อง ทั้งสองก็สังเกตเห็นผู้ชายยืนรอต้อนรับพวกเขาอยู่แล้วล่ะครับ
เข้าไปดูดิออฟเข้าไปดูไป
โอ้ยมือชาหมดเลยฮะ โอ้ย
หุ่น
พี่อยากให้ รถเมล์ครับมานอนข้างๆหุ่น
นะคะ
ออฟครับเอาวิกกับหุ่นเนี่ยครับเข้าไปในห้อง
นี่นะฮะ
ออฟมานั่งกลางห้องฮะ เอาหุ่นนะ มานอนเป็นตรงตักเราครับ ลองคุยกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นแฟนอะ
เออ เป็นไงบ้าง เหงาไหม อยู่คนเดียว ถ้าเป็นไปได้เอาไปเจมาอยู่เป็นเพื่อนนะ เหงาไหม อยากเจอทุกวันไหม
ออฟรู้สึกไงบ้างครับที่พูดไปเนี่ย
อืมยังไงดีฮะผมบอกไม่ถูกจริงๆอ่ะอืม เหมือนเรากำลังจะคุยอยู่กับ วิญญาณที่เขาอยู่ที่นี่ฮะ
นี่พี่อีกนิดนึงฮะเมื่อกี้เจ้าทีอ่ะ เหมือนจะโดนขังอยู่ในห้องนี้คือประตูมันเปิดไม่ได้อ่ะ
เหรอ
ออฟจะลองไปเปิดดูก่อนไหม
โอ้เปิดได้ครับผม
พี่จะบอกว่าเมื่อกี้เจ้าทีทำไงก็เปิดไม่ได้
โชคดีนะครับที่คุณอ๊อฟไม่เจอกับเหตุการณ์ประตูล็อกอย่างที่คุณทีเจอไม่เช่นนั้นเราคงจะได้ขนลุกกันอีกครั้งแล้วล่ะครับ
เมย์ลุกขึ้นเลยฮะเสร็จภารกิจแล้วครับเก่งมากครับทั้งคู่
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับที่สามารถปฏิบัติภารกิจล่าท้าผีสำเร็จลงไปแล้ว
คู่ของทีกับน้องส้มเนี่ยนะครับน่าจะสัมผัสหรือว่าได้รับอะไรมากกว่าคู่ของอ๊อฟกับรถเมย์นะ
ผมแปลกตรงที่ว่าที่พี่ป๋องบอกว่าทำไมทีถึงเปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้
แต่ว่าอ๊อฟเนี่ยเปิดง่ายมาก
ใช่
ใช่ไหมฮะมันเปิดง่ายมากมันเบามากนะแต่ตอนทีเนี่ยทำยังไงก็ไม่เปิดเอาตัวชนก็ไม่เปิด
เชื่อไหมครับว่าณที่แห่งนี้มีพลังอะไรบางอย่างอยู่จริง
มีค่ะ
ๆส้มเชื่อ
แน่นอนเชื่อ
ผมเจอมาวันนี้หลายอย่างนะครับ
ใช่
ก็ไม่ค่อยมีเซนส์ทางด้านนี้แต่วันนี้แบบสิ่งที่เจอมันเหลือเชื่อมากๆถ้าจะมีวันไหนที่ใกล้เคียงกับคำว่าเจอจริงๆมากที่สุดก็วันนี้แหละครับ
วันนี้นะทั้งหมดนั้นคือเรื่องความเชื่อที่คุณผู้ชมชมแล้วก็ต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันละกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเลยเดี๋ยวกลับมาติดตามต่อกับคนอวดผีของเราครับ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปี้ไอ ทรีบอร์ดแบร์
เพื่อไวๆครับ